ไปครับบอดกันไปกับ Paradise ไปโอ้โหเปกาซัสโดนเหมือนเดิมเลย โหแล้วอยากโดนงัดโดนเผาไหมโอ้โหเผาแทบไม่เข้าเลยนะ โหแล้ว โดนคิมสัน burn หมดโอ้โหยิงเปกาซัสหมดหลอด แล้วมังกี้เหมือนจะโดนหรือเปล่า เอาเด็กแลกกันไปครับคนละหมัด อันนี้รอบ เอ่อรอบรองโอ้โหแล้วสี่หนึ่งสองไม่ใช่สี่หนึ่งสองแล้วพีทแล้วสี่หนึ่งสองโดนเผาไปแล้วแล้วพีทเข้าไป แล้วคิมสันแลกกันแล้วจังหวะนี้ปึ๊บปั๊บรับโชคออมเล็ตหมดหลอด แล้วก้อยครับ ก้อยเข้าไปซ้ำแล้วแล้วก้อยเอาแลกกันกับพอพอไปโอ้โหแล้วมันมาก แล้วโอ้โหแล้วอะไรกันครับเนี่ยแล้วไม่กล้าครับโอ้โหแล้วเสียเชิงเด็กเล่นของ โอ้แล้วพอฟอ burn mana ดีออไปได้ครึ่งหลอดช็อตนี้สวยนะ แล้วสเตย์พุ่งเข้าไปเหมือนจะโดนเผาหรือเปล่าแล้ว ชิโนเรียบร้อยครับสเตย์ โอ้โหแล้วเรียบร้อยติดมึนโอ้โหตายฟรีนะครับสเตย์นะ โอ้แล้วเพื่อนทุบโอ้แล้วสเตย์โดนเผาหมดหลอด โอ้แล้วราชาโอ้โหแต่ราชาไม่โดนเผานะครับ โอ้เสียดายสเตย์นะ พุ่งผิดเหลี่ยมไปนิดนึงครับแล้วเปกาซัสเหมือนจะว่าวแล้วออมเลตเหมือนจะว่าวด้วยอีกคนนึง แล้วโดนทุบไป ฝั่งบอร์ดกินไปนี่ตัว ตัวตัวดูดนี่ทำงานหนักมากครับแล้วสเตย์พุ่งไปแล้วช้อนแกงโดนไปสอง ไปไหนแล้วไม่รู้ตายไปแล้วนะ แล้วฟอฟอเข้าไปยึดได้หรือเปล่า ราชาโจรสลัดนี่ไม่รู้ว่าเซตอะไรนะครับ โอ้วิหกนะ ตัว damage แล้วยิงกันขาหมู โกโก้ ที่เผลอเปล่า แล้วทาวิสตัวจังหวะแล้วใครพุ่งเข้าไปแล้วดีไอคอนพุ่งเข้าไปโอ้โหแล้ว ไปจัดแล้วพุ่งขึ้นบน มันจะเหมือนจะรู้เหลี่ยมระยะ skill ไปอย่างนี้แล้ววัดเชิงกับธานุทาโร่ดีไอคอน โอ้โห ได้ damage หรือเปล่าโหแล้วช็อตนี้ พุ่งเข้าไป โหแล้วเล่นสวยมากเลยไอคอนอ๋อแล้วบอด โหแล้วธานุทาโร่นี่ไม่รู้ว่าเล่นเซตอะไรนะครับโหแล้วได้ damage โหแล้วโดนคิมสันหมดหลอดแล้วทาวิทได้เสาหนึ่งเสาลูกแก้ว โอ้โหผัดกันพุ่งคนละทีสองที ราชาไปแล้วครับ บอร์ดนี้ได้ลูกแก้ว A แล้วนะลูกแก้วกลางนี่ยังไม่ได้นะครับ ช็อตเมื่อกี้สวยอยู่นะ ราชาคิวลบไปก่อนแล้วเอ็มเพลเลอร์ โนนาเดียกระบองนะ เอ็มเพลเลอร์ยิงปึ๊บโอ้โหคิวลบ เจเรมี่ครับโดนเผาหมดหลอด แล้วพุ่งมาแล้วครับ พุ่งกันไปกันมานะ ทาวิท เหลาหรือเปล่ากาลาไล่อยู่ พยายามวิ่งหามานาวิ่งชน โอ้แล้วพุ่งไปสี่หนึ่งสองแล้วอีซี่มาเต็มแล้วไม่รู้ว่ายืนทำอะไรครับ อัพเฟสหรือเปล่าเล่นเฟสหรือเปล่า ราชามานาเต็มนะต้องดักให้ได้นะครับไม่งั้นแตกนะราชาโจรสลัดโอ้แล้วเผาสวยมากสำหรับใครวะไม่รู้เมื่อกี้ อิมิยะนะ โอ้ฝั่งอเวกก็สวยนะไม่ใช่ฝั่งอเวกดิพาราไดซ์ easy mana เต็มนะครับ ตัวหัวโล้นหัวแล้วเกชาเจ้าเดิมแต่ว่าเกชา โอเค mana หมดไปนะ easy คิมสันครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้อะไรหรือเปล่า โอ้แล้วโดนพุ่งครับแล้วโดนช้อนแกง ใครเข้าไปวะฟอฟอเข้าไปแล้วพุ่งไปสองโอ้ยพุ่งพร้อมกันเลย มาโคหรือเปล่าไม่รู้ว่าตั้ง ตั้งให้แบบพุ่งพร้อมกัน โอ้แต่ตัดมาทีบอร์ดยาสามครับ ฝั่งบอร์ดได้เปรียบ item นะตอนนี้ ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะแต่ว่าเผาเนี่ยยังเป็นของอเวกอยู่อีกสองอันนะยังเอาไม่หมด โหแล้วโดนธนูยิงไปล่วงไหมครับมานาหายไป เยอะอยู่นะ ดูกลาง map กลาง map นี่ชุลมุนอยู่นะครับกลาง map นะ โหแล้วยิงใครวะเหมือนจะไม่โดนใครครับขาหมูนะ เหมือนฟอร์มตกนะวันนี้ขาหมู แกยิงสวยนะขาหมูนะแต่ว่าฟอร์มตกวันนี้ แล้วเปกัสซัสทำอะไรครับรอ แล้วเดียคอนพุ่งไป พุ่งไหม มันจะรออะไรไม่รู้วัดเชิงวัดเหลี่ยม แล้วพุ่งโอ้โหเดียคอนสวยจัดตอนนี้นักแข่ง โหแล้วออมเล็ตอะไรไม่รู้นะครับว่าว ออมเล็ตนี่วันนี้อีว่าวสองรอบแล้วนะ โหแล้วฝั่งบอร์ดนี่อยู่ในบ้านตัวเองเยอะมากครับถ้าตายนี่ คือจบเลยนะ นี่ไงโดนเกชาช้อนสามไปตายเยอะครับ โหตายเยอะนะตอนนี้เป็นช็อตพลิกเลยนะผมว่าช็อตพลิกได้นะเนี่ย เนี่ยฝั่งบอร์ดตายเยอะมากช็อตตอนนี้พลิกหรือเปล่า ว่าแก้วบนเนี่ยจะแตกครับ โหเขามาช้อปปิ้งเผาออกไปรัวๆเลยนะ โอ้แต่ฟอร์ฟอร์อีสวยครับ แต่ไม่มีเพื่อน ราชาซัดไปหนึ่งดอกเกือบแตก ฝั่งบอลนี่เสีย item ไปเยอะมากนะโดยเฉพาะเผา เหมือนฝั่งพาราไดซ์เขาเอาเผาไปก่อนเลยเขาไม่สนยาคนนะเขาเอาเผาไปก่อน สำคัญมาก แล้วอีซี่อีใครไม่รู้นะโอแล้วตายคู่กับเด็กเดินของโดนธนูสอยไป ฝั่งบอลนี่เหมือนจะแย่หรือเปล่าครับ เหมือนจะเกมบุกเหมือนจะชะลอนะแต่ว่า พยายามที่จะเติมมานากันอยู่ ฝั่งบอลนี่แกเหมือนว่าแกโฟกัสโอแล้วเปกัสซัสไปแจกมานาให้ดีออขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจเรมี่ไม่โดนนะมานาไม่เต็มหลอด แล้วราชาโจรทืบฟรีแตกไปครับได้ลูกแก้วบน แล้วอิมิยะ สกัดสวย โหโคตรมัน แล้วคนดูพิมพ์นะครับเปกัสซัสแจกมานา โหแล้วดีออมานาเต็มด้วยครับไม่รู้ว่าใครแจกนะดูไม่ทันครับ งานหยาบแล้วนะสำหรับบอร์ดนะ ว่าตัวบุกเขามานาเต็มสองคนเลยนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าดีออเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง โหแล้วโดนช้อนไปโอ้โหตายเรียบ ดีออครับ มาดูนะเขาเก็บเผาไปแล้วไล่เลย เอางานเข้าแล้วไง โดนสาดแน่ครับตรงบ่อนะ โหโค้ชต้องสั่งแผนหน่อยนะครับช็อตนี้ เข้าไปนะราชา ซัดเต็มเต็ม ข้อโอ้แล้วอีซี่สกัดไม่ได้นะครับ บอร์ดเสียเปรียบอย่างมากนะตอนนี้ตายก็เยอะนะแล้วก็สกอร์ก็ตามอ๋อแล้วฟอร์ฟอร์อีใครไม่รู้นะครับ เนี่ยไอเทมตกเกลือนแล้วนะครับแล้วก็เผาเนี่ยหายหมดบ้านเหลือแค่สองอัน โอ้โหแล้วก้อยก้อยขม อีไปคิมสัน แล้วโกโก้นาวมานาเต็ม ยิงรัวๆแน่นอนผมว่าโอ้ โดนไปโดนสเตย์อีไม่ตายครับแล้วทาวิทพุ่งเข้าไปช้อนแกงไม่โดน สูสีนะ แต่ว่าบอร์ดเนี่ยไอเทมตามแล้วครับกลายเป็นฝั่งบอร์ดโหแล้วโดนยิงโอ้โห เสียหายครับ แล้วมะเขือมีมีเผาอยู่ ฝั่งนี้ก็วิ่งปวดแล้วนะครับ มะเขือนี่วิ่งไล่เลย โหแล้วอีทิ้งเลยแล้วอีไม่ตายครับ โหแล้วใครวะโหแล้วอีสวยคิมสันเป็นการดวลกัน โหแล้วอิมิยะทุบไปแล้ว เสียเผาหรือเปล่าโอ้โหแล้วก้อยขม โหแล้วช็อตนี้นาเดียโดนซอยอยู่ก็เลยเดินของยิงไปสามศพ โหธนูนะเป็นการดวลกันของธนูยิงกันไปกันมาครับออมเล็ตไม่มีโลอีนะช็อตนี้ค่อนข้างบางเลยครับ คือตัวถึกเนี่ยถ้าไม่มีโล่กันอีนะแบบ เขาบางเลยแล้วเกชาพุ่งไปครับ ได้ damage เสาแน่นอนช็อตนี้แล้วพุ่งไป โอ้แล้วคิมสันไม่ทันครับ พุ่งไปครับ แล้วพุ่งอีกที โอเค ยังต้านทานอยู่โอ้แล้วโอ้ดีนะเสลยเวน ดีนะครับเขาไม่เขาไม่ได้เข้าเสานะโดนเผาไปก่อน ฝั่งบอลเนี่ยค่อนข้างแย่นะยาคนก็เสียนะครับ แต่ว่าพยายามที่จะฮิวขึ้นมา เผาก็เสียนะเนี่ยอยู่ในบ้านของพาราไดซ์หมดเลยนะ ต้องดูว่าเขาจะหามานายังไงนะสำหรับตัวบุกของบอดกินไปบอดนอนไว เล่นยากนะครับ เพราะว่า เผาเนี่ยแม่ง แทบจะไม่มีเหลือแล้วเหลืออยู่เนี่ยถืออยู่อันเดียวสองอันปะสองอัน แล้วเจเรมี่วิ่งกันเป็นหนังแขกแล้วเขาจะเข้าเสาอย่างเดียวเลยนะครับ เขาจะเข้าเสาอย่างเดียวโอ้แล้วคิวหลบไม่มีมานาอีครับปล่อยไป ผมว่าเขาน่าจะไหลเข้าบ่อก่อนนะที่จริงนะสำหรับฝั่งบอร์ด ไหลเข้าบ่อก่อนเพื่อที่จะ ฆ่าคนแล้วก็เอาของกลับมาก่อน แล้วก็ค่อยไปเอาเสาแล้วดีออเต็มอีกแล้วใครไปแจกไม่รู้นะ เต็มรัวๆครับดีออนี่หามานาเก่งมากนะ ไหวหรือเปล่าครับสำหรับบอร์ด แล้วขาหมูนี่มานาเยอะนะแล้วยิงแต่ว่าขาหมูเนี่ยไม่มีเผานะครับ เล่นลำบากนะคือยิงไปก็เท่านั้นนะมานาเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ดีออเนี่ยแกรอแล้ว สังเกตว่าดีออเขาจะเล่นยังไง เอาแล้ว ใจเย็นมากครับดีออ คือเหมือนเขารอให้คิมสัน กับตัวดูดของฝั่งตรงข้ามอะเล่นไปก่อนเนี่ยดีออดูกดรัวๆครับ กดยับเลย ปึ๊บโอ้โหตายเรียบโอ้โหเรียบครับ มีแต่ฝั่งของพาราไดซ์ บอร์ดเนี่ยแย่นะเนี่ยดีออยึดยึดแล้ว ช้อปปิ้งได้ตามสบายยาคนออกแล้วก็ดูด ดูดก็ ออกได้ไหม ดูดออกด้วยไหมครับ กาลาเนี่ยคุมบอร์แล้วนะ แต่บอร์ดเนี่ยสู้นะครับคือเขาฮิวอยู่นะเขาฮิวอยู่นะ แต่พาราไดซ์นี่ ลดมาแค่สองล้านนะเขายังไม่ฮิวนะครับเพราะว่า เสียเสียเปล่านะฮิวไปก็เท่านั้น แล้วขาหมูถือเผาว่า เอส พี โอ้แล้วยิงสวยนะครับขาหมูนะ แต่จะสวยพอที่จะพลิกกลับมาชนะหรือเปล่าสำหรับสองนาทีของบอร์ดกินไปบอร์ดนอนไว แล้วโกโก้ยิงรัวๆครับยิงเผามานาหมดเกลี้ยงบอร์ดสำหรับบอร์ด มันดีออแนบเสาไปยังไม่แนบนะหนึ่งที แล้วยิงไปหนึ่งทีเสลยเวนโอ้แล้วมานามานาขึ้นใหม่แล้วครับไปแจกมานาเขาอีกแล้วนะ ดูครับว่าจะเคลียร์ไหวหรือเปล่านะ ว่าฝั่งของ Paradise เนี่ย mana เต็ม mana เยอะค่อนข้างบ่อยเลยผมสังเกตแล้วนะ โหแล้วเกชาพุ่งไปครับ แล้ว โอ้โหปึ้งแล้วก็ปึ้งโอ้โหแตกได้นะน่าจะแตกนะ โอ้เรียบร้อยครับ